สามฮาพาไปชิมครับคุณผู้ชมวันนี้พาคุณผู้ชมมาชิมพิซซ่าครับแล้วก็มีหลายคนดูรายการเราผ่านไปหลายเทปมีคำถามถามว่าแต่งอรชรผู้ช่วยพิธีกรอ่ะจริงๆเขาเป็นแบบนั้นหรือวันนี้จะเปิดเผยให้ทราบกันเลยอ่ะพบกับแต่งอรชรมาแล้วอ่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
ครับพี่
ไม่คุ้นเลยอ่ะ
ไม่ว่าแต่พี่ไม่คุ้นแล้วผมแทบจะไม่ชินเลยครับผม
เดี๋ยวคุณเป็นผู้ชายเหรอ
ผมเป็นผู้ชายครับแท้จริงเลย
ตัวนี้ แท้จริงเลย
แท้จริงเลยครับ
เอาแล้วคุณน่ะ
การแสดงล้วนๆครับพี่เพื่ออรรถรสในการรับชมครับพี่
โอ้โห นี่ตัวจริงเป็นแมน
ครับผม
ถ้างั้นดีเลยวันนี้เราจะเข้าไปแบบแมนๆนะครับไปร้านนี้ครับจะพาไปชิมพิซซ่านิวยอร์ก
ฮะพิซซ่านิวยอร์ก
ช่วงสามหาพาไปชิม สนับสนุนโดยอย่าทิ้งถุง EPP มีค่าใบละ2 บาทใช้แลกซื้อสินค้า EPP
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
มีคำถามอยากถามเยอะแยะเลย
ใช่ครับผมอยากจะถามมากเลยอะที่ผมไปสืบทราบมานะครับทุกร้านของพิซซ่าพูดง่ายๆเลยนะครับมีเพียงแค่3หน้าแค่นั้นเองหน้าฝนหน้าหนาวหน้าร้อนโอ้ทั้งปี3หน้าเอง
พี่ก็หน้าด้านถามนะครับ
ถ้าเป็นไปได้ผมอยากได้หน้านี้มากที่สุดเลยครับ
หน้าไหนฮะ
หากผมมี10หน้า อย่างทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์ก็1,000ครับ
เก็บไว้ตรงนั้นอิ่มครับ
จริงๆแล้วที่นี่มีกี่หน้า
พิซซ่าที่นี่จะมีทั้งหมด 20 ท็อปปิ้งให้ลูกค้าเลือกใส่เข้าไปได้เองนะครับ ขนาดเล็ก 10 นิ้ว
โอ้
ขนาดกลาง 13 นิ้ว
ว้าว
ขนาดใหญ่ 16 นิ้ว แล้วก็สุดท้ายไซส์ XL เลย 21 นิ้ว
โอ้ ใหญ่จริง
ทีนี้ราคาน่ะแต่ละไซส์นี่เท่าไหร่อ่ะ
ก็ ใหญ่สุดนะครับไซส์ XL 21 นิ้ว 580 บาท แล้วก็เพิ่มท็อปปิ้งที่ผมบอกไปคือท็อปปิ้งละ100ไซส์ใหญ่
โอ้โห
16 นิ้ว 380เพิ่มท็อปปิ้งละ
ครับ
65 บาท ไซส์กลาง 13 นิ้วราคาละ 280 เพิ่มท็อปปิ้งละ 45 ส่วนไซส์เล็กสุด
อืม
10 นิ้ว 180 บาท เพิ่มท็อปปิ้งละ 30 บาท
คุณผู้ชมฮะมากน้อยตามฐานะนะฮะเชื่อยิ่งได้เลยฮะ
โอ้
แล้วนอกเหนือจากมากินที่ร้านพี่มีบริการส่งถึงบ้านไหมครับ
ก็ของเราเปิดที่พัทยานะครับ มีส่งทั่วพัทยาอยู่แล้ว
อยากกินเชียงใหม่ได้เลย
โอ้ โอ้
บ้าเหรอเขาเพิ่งบอกว่า คุณจะไปกินเชียงใหม่ได้ยังไงหรอ
บ้านอยู่เชียงใหม่
บ้าคุณต้องมึงนั่งรถมากินที่นี่ชอบหน้าอะไร
ชอบหน้ามาการิต้าพี่
มาการิต้าพี่ชอนชอบหน้าอะไร
ครับผม
มักกะรีผลครับ
โอ้โหอันนี้มาการิต้าจะเอาฮาวาเอียนจะเอาเบคอนจะเอาอะไรเงี้ย
ก็ หน้าลาบเป็ดมีไหมครับ แต่ถ้าเป็นไปได้นะผมอยากไปดูการอบพิซซ่าครับอันนี้หน้าอะไร
โอ้
อันนี้จะเป็น western ค่ะ จะเป็นไก่บาร์บีคิวซอสแล้วก็มีเบคอน พี่ชอบเป็นซอสเยอะซอสน้อยคะ
เยอะ
อันนี้น้ำพริกเผาใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะพี่ ซอสมะเขือเทศ
อุ้ยใส่หมดเลยเหรอ
ใส่หมดเลยเหรอ
อันนี้หนูก็จะใส่เป็นหน้า western ให้พี่ก่อน
อืม
ค่ะ
โอ้โห้
โอ ยใหญ่จึง
เอาอีกแล้ว
ใหญ่ครับ
โอ้โหทานคนเดียวไม่หมดแน่เลยเนาะ
ใช่ครับ
นี่ฮาวาเอียนโอ้โหนี่เขาทำมาหลายหน้าเลยนะเนี่ยโอ้โห
อุ้ย
เอาไหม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 
ชีสเป็นชีสเออ
ครับ
พี่ชอน พี่ตี
อุ้ย
ไส้หล่นใช่ไหม
มัน
ครับ
ไม่ได้หล่นธรรมดามันชิ้นมันเล็กไปไหมครับ
พริกหวานมะกอกดำนี่เห็นไหมผมเอาจานนี้ให้คุณทานของ EPP เขาเวลาคุณทานแล้วทิ้งได้เลยไม่ต้องล้างไม่ต้องล้าง
ขอบคุณมากครับ
ครับ
แต่วันนี้กินเสร็จต้องไปล้างของคนอื่นที่เขากินอย่างเช่นโต๊ะนู้นเขากินเหลือแล้วก็ไปล้างจานให้เขาแต่ไม่รู้ใครจะโดนนะ
ไม่ครับ
นี่เต็มเลยอ่ะ ลองแวะมานะครับพิซซ่านิวยอร์กร้านคุณช็อปนี่อยู่ที่ไหนครับ
ร้านอยู่ Pattaya สาย3นะครับระหว่างพัทยากลางกับใต้ถ้ามาจากพัทยาใต้เนี่ยจะอยู่เลยโรงพยาบาลเมืองพัทยามาประมาณ100 เมตร
วันนี้เรามีถ้วย EPP เพชรไดมอนด์นะครับมอบให้ทางร้านใน1กระเช้านะครับนอกจากนั้นยังมีผลิตภัณฑ์โดยทางรายการมอบให้อีก1ชุดตรงนี้มี2แผ่นป้ายครับเจ้าของร้านชี้ชะตานะครับป้ายที่1เนี่ย EPP Food Liner ชามสะอาดป้ายที่2 EPP ถ้วย Air Pack นะครับเลือกดีๆครับจะมีคนหนึ่งโดนล้างจาน
เอาเป็นอันนี้ดีกว่าครับ
1 2 3กินฟรีหรือล้างจานล้างจาน
เอ้ย
นี่ฮะอันนี้กินฟรีนะครับอ้าวเพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณร้านนิวยอร์กพิซซ่ามากนะครับคุณชอนนี่
ครับ
ครับ
ล้างจาน
ครับผม
ไปเลยครับพี่ชาย
หากฉันมี10 หน้า
ไม่ต้องสิบหน้าล้างไปเลย เร็วๆล้างมันสะอาด
ครับผม
งานลูกผู้ชาย
ครับ
เกิดมาเป็นผู้ชายต้องล้างจานเป็น
ครับผม
อายุขนาดนี้แล้วตั้งใจไป
ครับ
ร่วมสนับสนุนโดยวุ้นเส้นตราหงเหนียวนุ่มอร่อย